เดินทางเข้าสู่ชั่วโมงสุดท้ายกันแล้วนะฮะกับการรายงาน Music Top 40 40 เพลงที่มีคนฟังดูและโหวตมากที่สุดในสัปดาห์นี้ครับรวมถึงการประกาศผลรางวัลนะฮะ 2013 MusicLibary Awards นั่นเองนะครับ พรุ่งนี้นะฮะอย่าลืมมาติดตามฟังกันนะครับในช่วงของ Vote Battle วันจันทร์นะครับ 2 ทุ่มถึง 5 ทุ่มนั่นเองก็เป็นประจำทุกวันจันทร์นะสำหรับช่วงนี้ในแต่ละชั่วโมงเนี่ยจะมี2เพลงนะฮะมาดวลกันนะฮะมาให้โหวตกันโดยชั่วโมงละ2รอบนะครับชั่วโมงแรกกับชั่วโมงที่2เนี่ย2รอบส่วนชั่วโมงสุดท้ายฮะรอบเดียวนะครับรวมแล้วเป็น5ช่วงนะฮะ5รอบนั่นเองนะครับพรุ่งนี้ฮะมาติดตามกันได้รวมถึงมาขอเพลงได้เหมือนเดิมครับพรุ่งนี้ขอได้ทางทั้ง Facebook แล้วก็ Twitter เลยนะฮะแล้วก็ฟังที่นี่นะครับได้ตลอด24ชั่วโมงเช่นกันนะฮะแต่ว่ามีช่วงเนี่ยตอนนี้ยังมีช่วงอยู่แค่ช่วงเย็นนะครับ 2 ทุ่มถึง 5 ทุ่มนั่นเองฮะทุกวันติดตามกันได้ครับตอนนี้ครับชั่วโมงสุดท้ายอย่างที่บอกว่าเราจะมา ประกาศผลรางวัลในสาขาสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ The Best Fan Club of the Year นั่นเองต้องบอกว่าสาขานี้มีผู้เข้าชิงถึง12 กลุ่มเลยนะฮะเนื่องจากตอนที่ให้เปิด ส่งรายชื่อกันเข้ามาเนี่ยส่งกันมาเยอะนะฮะจนส่งกันมาถึง12ชื่อนะครับมาดูกันดีกว่าว่ามีคลับไหนบ้างนะครับมีแฟนคลับใครกันบ้างนะฮะ อันดับที่12กันก่อนละกันนะครับ เป็นแฟนคลับของหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์ครับในชื่อว่า DG Fan นะฮะ DG Fan DGB Fan นะฮะ DG นะครับ B Fan ทาง Twitter นั่นเองนะครับมาที่ 1.73% นะฮะสำหรับคลับนี้ก็ ช่วงแรกเนี่ยโหวตมาเยอะนะฮะหลังๆก็หายไปเหมือนกันนะครับส่วนอันดับต่อมาฮะอันดับที่11นะครับเป็นแฟนคลับจากต้นธนสิทธิ์นะฮะใน Twitter นะครับ Account เนี่ยต้นโซกูดนั่นเองนะครับสำหรับ อันดับที่13นะ11นะครับจากแฟนคลับของหนุ่มต้นนะฮะทำเข้าวินมานะฮะเปอร์เซ็นต์ 2.06% ด้วยกันนะครับ อันดับที่10นะครับเข้าวินมานะฮะในรอบสุดท้ายแบบนี้เลย 2.89% นะครับเป็น แฟนคลับหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์อีกแล้วนะฮะแต่ว่าเป็นทาง Facebook บ้างนะครับคราวนี้ในชื่อเพจนะฮะ ชื่อเพจว่าสวทรนะฮะสวทร. สาวกท้องร่องนะฮะ จาก Facebook นั่นเองนะครับเข้ามาที่ 2.89% ส่วนอันดับที่9ก็ยังคงเป็นแฟนคลับของหนุ่มบี้นะฮะในชื่อว่า b-fanclub.com นะฮะทาง Facebook Page เช่นกันนะครับเข้าวินมา 2.97% นะครับส่วนอันดับที่8ก็ยังเป็นบี้สุกฤษฎิ์นะฮะ บี้เดอะสตาร์แฟนเพจนั่นเองนะครับทาง Facebook ครับเข้าวินมาที่ 4.08% นะครับส่วนอันดับที่7นะฮะเป็นคลับของแฟนคลับหนุ่มแกงส้มนะฮะแกงส้มพันทิพย์นั่นเองทาง Twitter ครับเข้าวินมาที่ 4.28% นะครับส่วนอันดับที่6และอันดับที่5เนี่ยเป็นแฟนคลับของหนุ่มนนทนนท์นะครับ โดยชื่อเพจว่า ธนนแฟนเพจนะฮะทาง Facebook นะครับเข้าวินมาที่อันดับที่6ครับ 5.02% ส่วนอันดับที่5ครับธนน The Voice แฟนเพจของ Facebook เช่นเดียวกันครับเข้าวินมาที่ 5.96% นะฮะส่วนอันดับที่4ครับเป็นแฟนเพจทาง Twitter ฮะของ หนุ่มฮั่นเดอะสตาร์8นะฮะแฟนเพจว่าฮั่นโฮมพันทิปนะครับทาง Twitter นั่นเองนะครับเข้าวินมาที่ 13.82% ส่วนอันดับที่3 2 1เนี่ยคู่ขี้เบียดสีกันมาทุกสัปดาห์นะฮะมีแฟนคลับของ เนสท์ AF9 แฟนเพจทาง Facebook นะครับมีแฟนคลับของคชานนทนันด้วยทาง Twitter ฮะ @คชา f8_fc แล้วก็แฟนคลับของเต่าคชานะทาง Twitter @เต่าคชาแฟนนั่นเองนะครับอันดับที่3ครับเป็น ของ แฟนคลับของเต๋าคชาครับที่ Twitter ฮะ @เต่าคชาแฟนนะครับเข้าวินมาที่ 18.22% ส่วนอันดับที่2ก็คือคชานะครับคชา f8_fc ทาง Twitter ครับเข้าวินมาที่ 18.68% นะครับโอ้โหถือว่าเบียดกันมากับอันดับที่3เลยเพราะฉะนั้นแล้วอันดับที่1นะฮะสำหรับรางวัล The Best Fan Club of the Year นะครับได้แก่ เพจทาง Facebook นั่นเองครับ เนสท์ AF9 Fan Page ทาง Facebook ครับยินดีด้วยนะฮะสำหรับแอดมินของเพจนี้เลยนะครับ ก็โอ้โหโหวตกันเข้ามาเนี่ยเยอะมากนะครับสำหรับลูกเพจแต่ละเพจนะฮะโหวตกันเข้ามาจนวินาทีสุดท้ายเลยจริงๆนะครับจนกระทั่งปิดโหวตก็ยังโหวตกันเข้ามาอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ไปฟังเพลงกันต่อดีกว่านะฮะกับ Music Top 40 เดินทางเข้าสู่ Top 10 กันแล้วนะครับ